สวัสดีครับ แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ วันนี้มีเหรียญพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญพระธาตุพนมหลังพระธาตุเรณูนะครับสองพระธาตุศักดิ์สิทธิ์บนเหรียญเดียวนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะนะครับ อ่า บูชาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ นี่ สวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหน้าเป็นพระธาตุพนมนะ รูปทรงเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ มีหูในตัวนะนะครับ ด้านหน้านะครับ พระธาตุพนมฉายแสงสวยงามนะครับ นี่ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดแบบนี้นะนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ ปี สองสี่ อายุพระ สี่สิบสี่ ปีพอดีนะนะครับ ผมแบ่ง สองร้อยสามสิบ นะครับ ราคารวมส่งรับประกันแท้นะครับ อ่า สายนครพนมนะนะครับ ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์สายอีสานนะครับ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยแบบนี้นะ วัดธาตุมหาชัยมาร่วมปลุกเสกนะครับ ออกปี สองสี่ นะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นพระธาตุเรณูแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยผิวสวยผิวเดิมนะครับ อ่า องค์ตามในคลิปเลยนะครับ สองร้อยสามสิบ บาทรวมส่ง ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม